ความหวานจะออกมาจากผักที่แขมรใส่ลงไปเนาะ สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะวันนี้แขมรพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูง่ายๆเนาะเมนูวันนี้จะเป็นซุปไก่มันฝรั่งเป็นเมนูที่เพื่อนๆขอมาอีกแล้วแล้วก็ครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของแขมรอีกแล้วด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลย มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะแขมรใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะใส่ไปเลยในขณะที่น้ำยังไม่ต้องร้อนเนาะจากนั้นจะเป็นปีกไก่บนป้าโถ จะหล่นลงมา จากนั้นจะเป็นปีกไก่ค่ะใส่ลงไปเลยเนาะ ไม่ใช่น่องเนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นปีกไก่บนตัดส่วนปลายออกนั่นเอง จากนั้นมาใส่ก้านผักชีค่ะ ไม่มีรากเนาะใส่เป็นก้านแทนค่ะ ตามด้วยเม็ดพริกไทยดำป่นเนาะ ให้เขาเอ่อมีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็คือจะตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ระหว่างนี้ก็คือช้อนฟองออกเนาะ เสร็จแล้วจะมาใส่มันฝรั่งค่ะคุณแม่จะไม่ได้ใส่น้ำซุปหรืออะไรเงี้ยจะเอาความหวานจากมันฝรั่งแล้วก็แครอทเนาะ เอาความหวานเอารสชาติจากมันฝรั่งแครอทแล้วก็หัวหอมค่ะ มันฝรั่งเขาก็จะสุกช้าคุณแม่ก็จะต้มต่ออีกเนาะ ระหว่างนี้ถ้ามีฟองก็คือช้อนออกเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็คือจะต้มต่อไปประมาณสิบนาทีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีค่ะ หลังจากที่ต้มมาเรื่อยๆจนมันฝรั่งเขาใกล้สุกแล้วเนาะเนี่ยค่ะ เราก็จะมาใส่ หัวหอมค่ะใส่ไปเลย เราจะเอาความหวานจากหัวหอมเนาะ เสร็จแล้วจะเป็นมะเขือเทศค่ะ สำหรับสัดส่วนเดี๋ยวคุณแม่ใส่ไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆอีกทีเนาะ จากนั้นคุณแม่ก็คือจะต้มต่ออีกประมาณห้านาทีค่ะก็คือเป็นอันเรียบร้อยเนาะ คุณแม่ก็คือมีการเติมน้ำนิดหนึ่งเพราะว่ามันแห้งเกินเนาะ จะต้มต่อประมาณห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีใบเลื่อยเนาะ ใส่ผักชีฝรั่งเสร็จแล้วน้ำเดือดแม่ปิดไฟไปเลยค่ะเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันค่ะ สำหรับมันฝรั่งที่แม่ทำเยอะเกินเนาะแม่ก็คือแช่น้ำไว้แบบนี้แล้วก็ถ้าแม่อยากเก็บไว้ได้นานก็คือจะเปลี่ยนน้ำทุกวันสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันเลยเนี่ยค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆทำเยอะเกินเหมือนแม่เนาะมาชิมให้เพื่อนๆดูว่าน้ำซุปเนาะน้ำซุปอันนี้จะเป็นจะออกรสชาติแบบน้ำซุปฝรั่งเนาะก็จะนัวๆเนาะอันนี้คือใส่เกลืออย่างเดียวแต่ว่าความหวานจะออกมาจากผักที่แม่ใส่ลงไปเนาะ เขาจะเป็นแบบน้ำซุปนัวๆประมาณนั้นเลยเนาะ ความหวานก็จะออกมาจากมันฝรั่งมะเขือเทศ แครอทรวมกันอะไรประมาณนั้นเพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูค่ะวันนี้แม่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่พบกับแม่อีกที่คลิปหน้าเนาะวันนี้สวัสดีนะคะบาย สาม สอง หนึ่ง สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะวันนี้แม่พาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูง่ายๆเนาะ